ขับไม่เมื่อยวันวันนั่งขับเงี้ยเลิกประมาณ6 โมงเย็น ขับสบาย นิ่ม โดยรวมแล้ว พอใจครับ โอเคครับประทับใจครับ กำลังเหลือเฟือครับตอบสนองดีครับ ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิก อะไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังขับอยู่ smooth ดี ยังโอเคอยู่นะครับ ปกติจะวิ่งจากราชบุรีมา สมุทรสาครวันก็ประมาณ รอบไปกลับประมาณ200 โลวันวิ่งประมาณ3 รอบ แต่วันนี้มาทอยดินประมาณ16 กิโล ไปกลับ16 กิโลไป8มา8อันนี้วิ่งดินค่อนข้างจะ คันเดียวที่เป็นเกียร์ออโต้ ที่เหลือเป็นรถบีคาร์หมด วิ่งอยู่รถญี่ปุ่นมียุโรปคันเดียว พอดินก็ พอได้ ทางก็ ขรุขระ บ้าง ตอนวิ่งดินนี่ก็เกียร์หนึ่งออกสบายสบาย ไม่ต้องใช้ CS เพราะกำลังเหลือเขาให้มาเหลือครับ เป็น จากใช้มา4 ปีรู้สึกว่าประทับใจครับ ทั้งศูนย์บริการและ การขับ ขับไม่เมื่อยวันวันนั่งขับเงี้ยเลิกประมาณ6 โมงเย็น ขับสบายครับ นิ่ม โดยรวมแล้ว พอใจครับ